สำหรับน้องแมวน้องหมาของใครนะคะ ที่มักจะมีปัญหาคันเกาเลียหรือว่าปัญหาเชื้อรานะคะ วันนี้ค่ะ Pinkpawpal ขอแนะนำสกินแคร์แชมพู
ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว สารสกัดจากเปลือกต้นวิลโลว์ผสมผสานกับสมุนไพรไทยอย่าง soap nut หรือมะคำดีควายอย่างลงตัว เพื่อช่วยปกป้องและขจัดเชื้อรา ยีสต์ แบคทีเรีย โรคผิวหนัง ลดอาการคัน ขนร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พร้อมผสานสารสกัดจากดอกอัญชันและคอลลาเจน
ช่วยเร่งขนยาว และขนที่ร่วงให้เกิดขึ้นใหม่เร็วขึ้น ให้ขนและผิวหนังแข็งแรง อ่อนโยนบอบบางแมวเด็ก หรือแมวตั้งครรภ์สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ สามารถใช้แชมพูลงโดยตรงบนขน หรือจะผสมน้ำในอัตราส่วน 1 ต่อ 10 โดยขั้นตอนแรกล้างเศษฝุ่นออกจากขนให้สะอาด
นำแชมพูที่ผสมไว้มาฟอกให้ทั่วตัว โดยเน้นบริเวณที่มีคราบมัน อย่างโคนหู คอ ใต้ท้อง หรือโคนหาง หรือบริเวณที่มีปัญหาโรคผิวหนัง หรือผิวที่มักจะอักเสบได้ง่าย นวดตัวน้องไว้สักครู่ เพื่อให้แชมพูเข้าไปจัดการกับสิ่งสกปรกและเชื้อต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด หากพบว่ายังมีคราบมันหลงเหลืออยู่ สามารถอาบซ้ำได้อีกครั้ง ในน้องแมวขนยาว เราแนะนำให้ใช้ครีมนวดเพื่อปิดเกล็ดขน และบำรุงน้องด้วยค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น สามารถล้างน้องด้วย Balancing Powder หรือ Detox เพื่อป้องกันการแพ้ เคลือบเงาขน และทำให้เชื้อราหายเร็วขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นซับตัวน้องให้แห้ง ก่อนเป่าขน เราแนะนำให้ใช้ Skin and Ear Cleansers เช็ดหูเพื่อป้องกันน้ำที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในหูออก และเป็นการปกป้องไม่ให้เกิดไรในหูด้วยค่ะ หากน้องแมวมีเชื้อราสามารถใช้ Ear and Skin Cleanser ทาลงบนแผลเชื้อราโดยไม่ต้องล้างน้ำออก สามารถทาบนแผลเชื้อราหรือผิวหนังได้ทุกวัน จะทำให้เชื้อราหายไวมากๆเลยค่ะ จากนั้นไดร์ขนน้องให้แห้งสนิท จะพบว่าขนของน้องนุ่มพริ้วสวยไม่ต่างจากแมวประกวดเลยค่ะ นอกจากสกินแคร์แชมพูจะช่วยป้องกันและขจัดเชื้อรา ยีสต์ แบคทีเรีย และโรคผิวหนังต่างๆ แล้ว สกินแคร์แชมพูยังมีส่วนช่วยในการขจัดคราบมันออกจากตัวน้องได้อย่างหมดจด และไม่ทำให้ขนแห้ง หรือผิวหนังแห้งขาดการบำรุงด้วยค่ะ มาดูแลเด็กๆ ด้วยสกินแคร์แชมพูของ Pinkpawpal กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม Pinkpawpal สวัสดีค่ะ